ใครเอากางเกงไปผิดตัว
หนู
มีคนใส่กางเกงผิดตัวหรือเปล่า
จ้า หนูหรือเปล่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
มีคนใส่กางเกงผิดตัวหรือเปล่า
ฉันมีนี่ผิดอะไรฉันเอาอันนี้มา
อ๋อไม่น่าจะผิดหรอก หยิบผิดหนูก็มี
ไอ้แมว อะไรอะไอ้คุยคน อะไรของ
อ่ะหนูถือให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะถ่ายไอ้นี่เขา
อันนี้อันนี้นะคะ
กล้ามแขนชัดมากแม่
วิ สวัสดีค่ะ
พี่เอเอ
บรรยายได้
ไปก่อน
อ้าวจริงเหรอคะ
อ่านได้ปะมีคนเขียนเขียนมาอุ้ยเจ้าเจ้า
ถ่ายอะไรอยู่ไหนอะไม่มี
เออเออยัง
หมดแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
มีคนเสร็จแล้วใช่ไหม วัน
มาเร็วมาก
ได้พี่ยุ้ยส่งไปไหนไลน์
เป็นตากล้องเหรอ
อันนี้ก็คือคนให้กำลังใจนะคะ
ไลน์ไลน์ ใช่ ไม่ชัด ส่งไลน์ดีกว่า เต้นดิ
อุ๊ย
พี่ทิพย์อย่าถือแต่กล้องพูดบ้างพูดด้วย
ไม่ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พี่ทิพย์อะถือกล้องอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเลยอะ
โอ้ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยค่ะ
เยี่ยมมาก ไม่มีคะ
โอ้นี่ไงเมื่อเมื่อกี้มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อ่ะโอเคหนูมองไม่ค่อยเห็น สองคนนี้ถ่ายแล้ว เป็นไงบ้างแต่ ไวมา <laughs> ใช่ไหม ก็ก็ให้ดูในดูในไหนอะแล้วก็ติดตามในไหน เออเออเออมันยังไม่ทันวอลเลย์บอลทีวีหรอกเดี๋ยวหนูก็โพสแล้ว
ไม่หนูไม่โพสหนูไม่โพส
ขอดูหน้าหน่อยขอดูขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย
ดูของหนูสดใสมากเขาติดตามไอจีหนูหรือเปล่าเนี่ยเขารู้
เออเขารู้เขาเขารู้ว่าหนูเป็นสไตล์นี้เหรอ
สวย สวยนี่คือการบิวเพื่อนนะคะ
ฉันอยากได้รูปนี้
รูปไหนเดี๋ยวเขาน่าจะส่งให้ไหมเขาส่งให้เราได้ไหมอะไม่ได้หรอ
ใช่ หนูแต่หนูก็ต้องไอ้นี่เขาไงก็ต้องจะส่งยังไงใช่ต้องบอกเขา
ต้องบอกเขาต้องบอกให้พี่แชทบอกเขาไงได้แบบนี้เขารูปมันน่ารักมาก
พี่ยุ้ยดูนี้เร็ว
จริง
ไหนด้วยไหน
ดูคุณอัชราพรดูกล้ามคุณอัชราพรคงยศนะคะ
กล้ามชัดมากแม่
กล้ามใหญ่มากไม่ใช่มันไม่ได้ใหญ่แต่มันเป็นกล้ามอ่ะ
จริง กล้ามมันชัดอะ งงมากว่าแบบ
เออทุกคน
แต่งหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูแต่งเมื่อสองนาทีที่แล้ว
เอ้ย
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
ทานข้าวเสร็จรีบแต่งหน้าเลย
แค่ทาลิป
แหมฉันมีเบื้องหลัง
นิดเดียว
<laughs> เอ้ยแนน
นั่นน่ะไปตัวไป
อ่ะ thank you นะ
โอ้ย
พูดเสร็จแล้ว
ทำใหม่ดิ
อ่ะฝากฝากไลฟ์หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะใช้กล้องถือกล้อง
โอเคได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่งพันอย่าไวแอร์ <laughs> อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สตูจำลองนะคะดูกล้ามพี่แนนเนอะโอ้ว้าว
ดูดูกล้ามดูกล้าม ผู้ชายสุด
สวยมากนะ เราก็ให้ดูมือ สวยมาก คือเขาโชว์กล้ามไงเขาสวย เออ เนี่ย สวยไง เมื่อกี้เนี้ย อุ้ย เมื่อกี้นี้ทำไมกล้ามใหญ่จังเลยอ่ะ หุยดูดิ หุยดูดิ
เทชะมุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวตัวเองก็เจอแซว
คมกริบ หัวแควนเจ้าไข่
เอ้ยทิฟฟี่คาวาอิมากเลยอ่ะอะไรนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าความปังแบบสับแบบใหม่นะกล้ามพี่แนนปะ
กลับมาแบบสับ
สับสับหรือต้องมีท่า
เนี่ยขอขอนะคะถ้าสับขอซ่าสับหน่อย ถ้าดับคิวนะ เออ เบสด้วยเหรอ
ไม่จะมีท่านี้อะไรนะที่ฉันทำอ่ะ
นะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไม่ใช่
เออที่ทำอะไรเนี่ย
เนี่ย เออถ้าบอกได้นะ เนี่ยถ้าบีมไม่ต้องพูด
ถ้าคนไทย
เออไม่เข้าใจ ท่าเมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะเออใช่ไหม ขอกล้ามผมบิ่มหน่อย ขอกล้ามผมบิ่มหน่อย
ไม่มีการอุ้ยแต่ว่าหนูใส่เสื้อเที่ยวอะไหล่หนูมันกว้างมาก
อ่ะเรามาดูทิฟฟี่นะคาวาอิมากเลย เออเนี่ยขอบคุณห้าสิบดาวด้วยนะคะขอบคุณห้าสิบดาวด้วยนะคะ จาก โฮแลนด์นะคะใช่ไหมขอบคุณห้าสิบดาวด้วยนะคะเมื่อกี้เนี่ยใช่ห้าสิบดวง นี่เป็นไงล่ะเขาถ่ายมาเราถ่ายกลับนะคะพี่โต งานดีเนาะ งานดีเนาะ บีมสวย
ดูบิมปัดขนตามาด้วยทุกคน
พี่ทิพย์ใส่เสื้อสีขาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ท่านี้
ทำไมพี่ทิพย์ใส่เสื้อสีขาวอะคะ
หนึ่ง นิ้ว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 ที่คีบบอลแก
ขวานะ
ข้างไหนก็ได้
แอดมินเสียงคุ้นๆนะคะได้
เราเราแตกต่างมาแล้วอะ
สวยเนาะเออ
แตกต่าง
ใช่เสื้อขาวหล่อมาก
เสื้อขาวหล่อมาก
ใช่ดูแล้วแพน
แล้วถ่ายก็มา
Next scene ดูนะคะน้องๆของเรา ดูจากข้างหลังเราแบบ so great นะคะน่ารักมาก มีคนแอบเซลฟี่ด้วยอ่ะตัวเองแอบเห็นไหม เออดูน้องถ่ายรูปดูน้องถ่ายรูป เฮ้ยออมแกต้องสวยนะเอาจริง นี่นะคะสาวๆน่ารักเนาะ ดูสิดูสิสวยอะใครแคปรูปนี้แคปไปเลยนะคะสวยมาก แคปไปเลยปังๆน่ารักเห็นไหมโอ้โห นี่อะ create ท่านะคะ เออเออ สวัสดี สองเค ด้วยนะคะ Next feed
เอาไปไปทีนึง Next please ไปที
โอ้ยยืนตรงมากเลยค่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว คาวาอิเนะ
ไอโฟนสิบสาม
นี่ต่างกันอยู่นะต่างไหม พี่ชมมาถ่ายรูป
พี่ชมเหรอ
ใช่
ขออนุญาตถ่ายขอแอดมินถ่ายรูปก่อนนะคะ
เดี๋ยวลงวางก่อน ดีมาก
ตรงไหนดี
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เราขอยืมอันนี้ก่อนไหม
วิเธอไม่มีทางเข้า
เข้าได้ไหมคะ นี่
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเ
เอ้ย
ไหนบอกไหนบอกไม่มีท่าไง
เออ นี่นะคะ เราก็มีแบบ เรามีเรามีแบบ เรามีแบบว่า
เอาละค่ะหนึ่งสอง ไปเลยค่ะ อุ้ยสวย
เอา
แสงดี
อันนี้ก็คาวาอิแบบ ยาคามาเลพีส อุ้ยเขาถ่ายจริงอันเนี้ย
วิดีโอหรือเปล่า เป็นวิดีโอเนี่ย คิมิโนโตะนะโมตสะ
ได้เดี๋ยว คีเอทบิว เอ้ยเพื่อนเพื่อน นี่ไงจับลงมาข้างหน้าอย่างงี้จับกางขานิดนึงจับลงมาข้างหน้าเราก็แบบนิดนึงอ่ะ ได้ได้ ไม่เอามืออันนี้ไม่ได้แป๊บนึงนะเวท ใช่ ได้ได้อันนี้ลงมาต่ำอันนี้ลงมาตรงนี้นิดนึงเออฮะแขนตรงโอเคแอนนิดนึงแอนนิดนึงขอโทษนะคะแอดมินกำลังจัดทำไปเออนั่นแหละ
สดใสแล้วไปต่อ
ขาหน่อยเออ อ๋อเสร็จแล้ว เออ ขอโทษนะคะแอดมินป่วนมากเมื่อกี้เนี้ย ขอบคุณสองร้อยดาวด้วยนะคะ วันนี้มิดอะไรคะ โอ้ ตาน้อย
อุ้ยเราไปถ่ายกรุ๊ปเราไปถ่ายกรุ๊ป
ออฟฟิศ
พี่เออยู่ไหนอะ
Yeah it's nice
เร็ว
มีแล้ว สองจุดสามเค สวัสดีค่ะ
มาขอถ่ายรูปเลยอีกได้ไหมคะ
เขาเรียก คือแบบ yes โอเค yeah where ข้างหน้าต้องลงนะคะพี่โอ ปัญหา
Just a second. At the count of three, just say hi, okay? One, two, three.
Okay, now look at me, please. Ready? One, two.
เออเออ
One, two, three. One more. One, two, three. Thank you very much. Okay, who's the last player? We had one more player. Let's go.
สวยมากนะคะ Roommate
Let's finish the last player and then we continue.
โอเค อาตาน้อยคน สนะ
I want to make sure you know.
โอเค sorry
Let's go.
Yeah, already บอ
Ready?
อะไรดี พอ
Please hold like this. Smiling. Thank you.
น่ารักมาก ก็ จะแบบ
A little bit sideways. That's too much. A little bit back. Thank you. The other side. A little bit back. Okay. Okay, could you pass the ball, ladies?
Yeah, ball.
Ball, ladies.
อ๋อพี่นุชบอลผิดค่ะ
Okay. Here. That's great. Beautiful. Hold like this. That's great. Perfect.
อันไหนคะ
Thank you very much.
Thank you.
Okay, so we need, if you want to take two or
Few more day. โอเค
Yeah, yeah.
Again?
ใช่แล้ว
Uh, I need somebody to who can dive. Who's best at diving?
เออยาเอ้ยครับอ่าโอเคครับ นะคะ น้องเมย์คือผู้เสียสละนะคะ สวัสดี สองจุดห้าเค สำหรับบ่ายนี้นะคะที่ไทย เช้านี้ที่ตุรกีนะคะ เช้าในสายนิดนึง ตอนนี้photo shoot ของเราได้จบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ถ่ายเล่นเนาะ
Sorry.
ใช่แล้ว นี่ไง เรามีแบบ เรามีทุกสไตล์เลยอ่ะ เรามีแบบ ญี่ปุ่น ไต้หวัน จีน นะ
So who's going to throw the ball?
อ่าพี่ตาลโยนบอลให้เพื่อนหน่อยไป
Yes.
อ๋อยาเนี่ยตรงเสานี่แหละ ตรงไฟนี่แหละพี่ตาล
Can you turn a little bit? Yeah, exactly.
ตรงพี่ตาลต้องมาตรงเสาเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยอืม
ต้องยีตรงนี้แล้วก็โยนใส่มือ
Okay, wait. One, two, three, let's go.
ตรงนั้นนะคะ เอาใหม่ <laughs> โอเคเอาใหม่ แบบเหมือนแบบนิดนึงอ่ะ นิดนึงอ่ะ เหมือนใส่ feeling ไปด้วย
One, two, three, let's go.
ตาน้อย
But you know, I, I think you need to show yourself.
อย่าอ่ะแบบสอง
มาข้างหน้าหน่อย
แต่น้อยมาเดี๋ยวพี่ผู้โยนพี่ผู้โยนนะพี่ผู้โยนอ่ะเพื่อนโยนนะ
แบบมันโยนเบาแล้วนะคะ
เอายัง
เออหนูหนูลองแล้วแต่ว่ามันแรงอ่ะ
And last one.
มันไม่สู้
Ready, one, two, three.
เออโอ้ยไม่ถึงว่ะ
อุ้ยมันแบบมันได้ feel ไงพี่เมย์มาเข้าไปเลย
That's a good photo. You can do it. Three of you, yes, yes.
พี่เมย์ฝากหน่อยค่ะนิดนึง
Do the same pose. And
เรามาก่อนนะ
มันแบบเซ็กซี่ไปอีก
And look at me, please. Together. Look at me. Ready? One, two.
สามสาวเลิศไม่ไหว
So.
อุ้ยสวยมากค่ะ
Okay, ready? One, two, three. One.
น่ารักมากค่ะ สวยมาก สดใสมาก
Ladies, can you please come please?
อืม
พี่วุ้นเอาไหมเดี๋ยว
น่ารักมากค่ะคุณวุ้ง
เอาใหม่
ไปดับแล้วไปดับไปแล้ว
ไปไปกลับบ้านเรา lightsaber
โยโออีอือเมื่อกี้ฉันขอโทษได้ไหมโยนยันนี่อ่ะเมื่อไหร่ไปโยนบอลแล้วจริงๆนะโยนแค่นี้เองแต่ว่านี่
นี่นะคะ คือคนที่โยนบอลที่ทำให้ สภาพ โยนบอลถึงข้อศอก
ถ่ายถ่ายให้เราสองคนเลยสิ
ได้ตั้ง
But I need you to do funny poses like.
โอ้ยังมีช็อตไม่เลิกค่ะ funny pose ก็เล่นด้วยไฟ เล่นกับไฟ
ยังไงดีคะเขินเลย
Ready? One, two, three.
เยี่ยมหัวเราะนี่แบบดู
You can be a little bit more. Yes, exactly. Hold like that. One, two, three. Hold.
อ๋อ like this
เปรี้ยวกับประวานนะถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็ไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะมีแบบกิมมิคเล่นอะไรแบบนี้อีกอะค่ะ
Together, like you are doing, like
เปรี้ยวกับประวานก็เลยขึ้นไปก่อนเลย
Yeah, exactly. One,
หนึ่งสองสามเฮ้ยมันได้
Ready? One, two, three, let's go. And another one. Wait, wait, wait. Try to be in the middle.
ต่างคนต่างพาผู้ชายมา
Ready? One,
ไม่ได้ผู้ชายคนนี้ค่ะ
one, two, three.
ไอ้เป็นหน้าช็อกอะ
Okay.
เอาไว้ตรงกลาง
Last one.
โอเค
Last one, one, two.
โอเคอย่าเอา
One, two, three, let's go.
น้อยไข่
Okay. Next one.
กลายเป็นว่าอยากดูตากล้องอ่ะจ้ะ
ทำหน้าเหมือนเอ้ามาเจอกันเวลาเล่าได้
One, two, and three. Don't leave the ball. One, two, and three. Great. Thank you.
เพียวขึ้นไปแล้วนะคะ เพียวกับประวานขึ้นไปก่อนแล้ว ถ่ายโฟโต้บังคับไปแล้วนะคะ
One more. One, two, three.
สวย
Like I need individual shots.
จ้องตากล้องแล้วหนึ่ง
Okay, now ready? One, two, three.
ได้อยู่ไหม
Yeah, exactly.
เอานี้ถ่ายทุกคน
One, two, three. Oh, that's great. Okay, your turn, please. Maybe you can.
ไม่ถ่ายรูปไม่เดี๋ยวเรา
Yeah, ready? One, two, three. But if you do you move your hair moves like this. One, two, three. I want your hair to come in the front. Exactly. The other side. Yeah, yeah, exactly. Ready? One, two, three. One more, one more, one more. One more. Ready, ready. One more. One, two, three.
สวยมาก
พี่ดีหน่อยแบบแมวกูเรียกว่า
That's great.
เจ็บเอวห้าเจ็บเอวเจ็บเอว
One,
เจ็บเอวสวยโอ้โห
two, three.
ยังไงสองคนน่ะ
One more. One, two,
เจ็บเจ็บเจ็บนิดนึงแอนนิดนึงเจ็บตูดแต่ไม่เห็น
Last one. One, two, and three.
โอ้
Thank you.
เราจะถ่ายให้คนอื่น
Yes, that's
เปลี่ยนป่ะ
One, two,
เฮ้ยไปทางนี้สวยมากคือแบบน้อยสวยมากถ้าหากินแบบเผลอๆหากินหากินหากิน
ใช่ค่ะ
เออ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 สี ไปบนหัว
<laughs>
บนหัว
You need to come closer. Closer, closer, closer.
ถามว่าลงไหม
One, two,
โอ้ยเดี๋ยวนี้ลงเลยไปเช็คอินก่อน
and the last one.
พี่เตยหายไป
ทีมไทยเหยียบที่พยายามเลย เออแซ่บเออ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 บิดบิดบิดอีกแอนตูดขึ้นมานิดนึงเออ
น้อย
ยกสะโพกยกสะโพกเออเออ
เออ ไม่เคยว่าง่ายแบบนี้เลย แอนตูดแอนสะโพก
มันสู้มันนะยอมนะ ทำไมไม่ยืนข้อสอบคะเพราะว่าถ้าถ้ามันไม่สูงไปมันไม่ balance เธอเถิบมาให้เอ้ย
จิกไว้
มึงสวยที่สุดจิกค่ะ
ผ่านมา
มึงเปลี่ยนท่าไปเลยค่ะท่าค่ะ
อุ้ยจิกเพื่อน
แอนแอนแอนมีส้นตรงไหนเลยค่ะโอเคค่ะเออเออเออ
สนุกสนานกับการถ่ายภาพไป
เออลองดูพี่พี่ดูเออโอเคโอเคโอเค
ช่างภาพเขาขำใหญ่เลยอ่ะ
คุยกับแม่ซื้อไปค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะเออเนี่ยน่ารักค่ะสดใสมากเลย
โอเค สาวๆไปกันแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตาม อุ๊ย ดูสิ ยังไม่หมด ยังไม่หมด
Yes, can you send me a message, please?
โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มีทานข้าวกัน แล้วก็ช่วงบ่ายจะไปซ้อมนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย thank you นะ หนูทำไม ตายังตายังไม่เสร็จ อ๋อ ตายังไม่เสร็จค่ะ
Whose phone is this?
Okay, are you ready? Okay, and action. One more. And action. Okay. So, so another close up, please. You can even salute the camera if you want.
จ้องจ้องกล้องได้เลยค่ะ ภาพตาลอาจจะมีสิทธิ์ ได้โพสต์ตอนก่อนแข่งขันนะคะ อ่า เป็นไงตาน้อย เก็บของ อ่ะงั้น ช่วยพี่ถือ
ได้
ลาแล้วพี่ก็จะได้เก็บของ
ลา
อ่ะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามเนาะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาถ่าย photo shoot และพี่โมเมซึ่งก็ได้รูปเยอะมาก แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามพวกหนูวันนี้ตอนนี้ <laughs> แล้วก็จะมาฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์พวกหนูในศึกที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ
โอเค
ทางช่องวันแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม นะคะแล้วก็ติดตามในไลฟ์ที่ช่องนี้ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างก็คือ real แล้วก็สดที่สุดค่ะ
ขอบคุณนะคะอ่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ